เลนเส้น212นะคะ มาจากมุกดาหารจะตรงไปนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ แล้วเข้าไปก็จะเป็นกาฬสินธิ์นะคะ นี่คืออุทยานหลวงปู่ศิลานะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็มาร่วมทำบุญนะคะ มาร่วมทำบุญค่ะสิริจันโทนะคะ คาถาพลิกชีวิตเด้อพี่น้อง ผู้ใดผ่านไปผ่านมา มาเฮ็ดบุญเด้อขนาดฝนตกกับบ่ยอมแพ้เด้อค่ะ มาจนถึงนะคะ มากราบหลวงปู่ศิลาวันนี้ก็ได้ทำบุญนะคะ ได้ทำบุญนี่แหละองค์นี้นะคะครูลีก็ได้มีส่วนร่วมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก็สวดสามจบนะคะ มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาลาหุงสุริยังจันทังปะมุต จะสุค่ะพี่น้องนี่ค่ะ บรรยากาศที่วัดนะคะ ในยามที่ฝนตกนะคะ พี่น้อง ก็ญาติธรรมของเราก็มาแต่หลบฝนค่ะพี่น้องเพิ่นพากันมาเด้อค่ะ เด้อนี่คือบรรยากาศ นี่คือหอระฆังนะคะ สวยงามมากนะคะ และนี่คือจุดที่เราจะบูชาดอกไม้ธูปเทียนไหว้หลวงปู่ได้ที่นี่นะคะ ใครอยากมาทำบุญมาเลยค่ะ มาร่วมทำบุญเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศหนึ่งนะคะ ให้พี่น้องได้เห็นนะคะ ความงดงามของวัด สะอาดสะอ้านนะคะ หลวงปู่ทำไว้สะอาดสะอ้านมากเลยค่ะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศต้นไม้ฝนตกชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะคะ ชุ่มฉ่ำจริง ๆ ค่ะ พี่น้องมองไปก็จะเป็นศาลาของหลวงปู่เด้อค่ะ เด้อ ที่ญาติธรรมวันนี้นะคะ ก็ต่างก็มาทำบุญเพื่อจะได้บุญได้กุศลด้วยกันนะคะ คิดสิ่งใดก็ให้ประสบความสำเร็จในสิ่งนั้นนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือบรรยากาศนะคะ แล้วก็มา หาอีกองค์หนึ่งนะคะ ก็เป็นการบูชา ขอพรนะคะพี่น้อง ขอพร เพิ่นตีระฆังขอให้เสียงโด่งดังนะคะ จุดธูปไหว้นะคะ ขอพรได้นะคะ พญานาคราชนะคะ พญาสุวรรณนาคราช นี่ญาติธรรมเขาก็มาถ่ายค่ะ นะคะ ญาติธรรมก็มารออยู่นะคะพากันไหว้ขอพรเด้อพี่น้องเด้อ มันมานสุขคนค่ะ มันมานปังๆสุขคนค่ะ ออกมานะคะ ช่อง ครูลีวีระศรีสะเกษกับพาพี่น้องเบิ้ง นี่น้ำตกค่ะ ป๊าดเขาทาแห้งค่ะพี่น้อง ว้าวนะคะพี่น้องค่ะนี่คือบรรยากาศนะคะ ถ่ายทำรถสามล้อค่ะพี่น้องรถสามล้อ อุตสาห์นะคะ บรรยากาศดีค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดปรารถนาภาวนากัดให้ภาวนา อยู่น้ำกันกับเมตตากันเด้อค่ะ นี่คือพระพิฆเนศ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ ช่องคุรีวีระก็ขออวยพร คาถาบูชาพระพิฆเนศนะคะ ก็ต้องตั้งนะโมสามจบเช่นเดียวกันนะคะ ขอให้รวยๆสุขคนเด้อค่ะรวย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  รวยรวยแล้วก็สำเร็จทุกประการค่ะสำเร็จทุกประการนะคะ สาธุ ไปค่ะ เดินต่อไป ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อค่ะ บรรยากาศดีๆบรรยากาศดีๆขอให้คนร่ำรวยเฮงๆปังๆเข้ามาชมคลิปนี้รวยแล้วรวยอีกเด้อค่ะเด้อค่ะ นี่ค่ะ สาธุ
โอ้จัด นะอันนี้สุดยอดเลยอันผมมาท่อนหนึ่งเห็นไหมอันว่า อยากบอกไว้ไว้จักหน่อย
ฟังรู้เรื่องเลยนะคะ
เออฟังบ่รู้เรื่องเลยมองนั่นไหม เออ อ๋อเป็นลำเพลิน
อ๋อ ดูเยอะ สาธุ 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 ธุ สาธุ สาธุหลวงปู่สาธุรวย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 เฮงเฮงปังปังถูกรางวัลเด้อหลวงปู่เด้ออย่าเฉียดไปเฉียดมาบ่ทันได้ตรวจอีกใบหนึ่งขอโชคขอลาภขอสุขภาพแข็งแรงมีโอกาสจะมาร่วมทำบุญใหม่เด้อสาธุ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 ค่ะสาธุพี่น้องป้องปายสุผู้ทุกคนมาเฮ็ดบุญนำกันเด้อสาธุสาธุสาธุ สาธุสาธุค่ะ
ที่หนึ่งเป็นของผู้ขาประเสริฐชนะ
นางอัญชลีเอี่ยมยิ้มช่อง YouTube ขอให้ได้100,000ผู้ติดตาม ช่องครูลีวีระศรีสะเกษขอให้ได้100,000ผู้ติดตามเด้อพี่น้องเด้อสิได้ถ่ายคลิปมาให้พี่น้องชมเด้อค่ะ สาธุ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  สาธุ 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 สาธุ
เดี๋ยวโยมนั่งที่เดิมก่อนนะครับ
สาธุ
จากพระอาจารย์ก่อนนะครับ
สาธุ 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 สาธุเด้อ รวยๆปังๆสาธุสาธุพี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้ขอให้ได้โชคได้ลาภทุกคนขอให้สุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จบ่ว่าจะเป็นด้านใดบ่ว่าจะทำงานบ่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือว่ามีกิจการบริษัทขอให้รวยๆขอให้รวยๆรวยแล้วรวยอีกรวยแล้วรวยอีกเด้อจ้าเด้อจ้า สาธุสาธุสาธุ สาธุ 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 เอาเจ้ามาที่หลังข่อยละเจ้าเป็นข้างหน้าเด้อสาธุ สาธุ สาธุค่ะ สาธุ รถกำลังขับเคลื่อนออกไปนะคะ ก็มี ญาติธรรมพี่น้อง มารอส่งนะคะ สาธุ สาธุนี่น้องปะน้องกวางเดินมาแล้วค่ะ น้องกวาง สาธุ สาธุ สาธุเด้อหลวงปู่เด้อสาธุ สาธุ รับพร
สาครังเอวะเมวะอิโต ทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเม วะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา สัพพิ ภวัตวันตราย
เออเฮ้ยได้เคาะแล้ว สาธุ สาธุ สุขภาพแข็งแรงเลย
ม่วนทองไหลมาเงินไหลมาใช้เงินที่สินกับมาดีก็สมบาทที่
ช่องลูกปังๆเด้อขอปังๆเด้อหลวงปู่อ๋อองค์นี้ รับพรนะคะ สาธุ สาธุ
ได้แล้วออกมานี่ครับ
ไปอันกัน